หรือทุกอย่างแถมปัญหาใหญ่ของบ้านหลังนี้หลังบ้านต่ำกว่าพื้นบ้านนะครับประมาณ70 เซน3ขั้นบันไดสภาพที่ประมูลมาได้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้เพราะทรัพย์ประมูลมันเหมือนการหลับตาครับเราประมูลโดยที่เราไม่เห็นข้างในเราเห็นได้แค่ข้างนอกเราไม่สามารถรู้ได้ว่าในบ้านจะซ่อมเยอะขนาดไหน สวัสดีครับโค้ชบอย and the Gang แว้นร้อยล้านนะครับตอนนี้เรานะครับอยู่ที่นวมินทร์ 42 นะครับผมมากันแบบสดๆ ตอนนี้นะครับเรารีโนเวทเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแบบ 100% ใช้เวลาเพียง 9 วัน เป็นโปรเจกต์รีบรีโนเวทปกติจะใช้ไม่เกิน 15 แต่อันนี้พิเศษสุดนะครับผมแค่ 9 วัน เรามาดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วหน้าตาสวยขนาดไหนทำเยอะขนาดไหนด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงเสร็จไวเรามาดูพร้อมๆกันตามมา ต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านหลังนี้เฉดสีใหม่โทนสีใหม่ปีของ 64 ถ้าเมื่อไหร่นะครับคุณเห็นเฉดสีเทาเข้มเทาอ่อนและดำตัดกันให้รู้เลยนะครับว่าเป็นเฉดสีใหม่ของโค้ชบอยปี 64 ครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าเฉดสีใหม่การแต่งสไตล์ใหม่ของโค้ชบอยเป็นยังไงก่อนอื่นคุณอาจจะแปลกตาว่าโค้ชบอยสะพายกระเป๋ามาทำอะไรนะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือกระเป๋าบริษัทโค้ชบอยตั้งใจทำไว้สำหรับแจกลูกศิษย์เป็นกระเป๋าสำหรับออกทริปออกเดินทางและใช้ประโยชน์ได้จริงเป็นเป้นะครับผมของบริษัท Million House Real Estate เป็นสถาบันของโค้ชบอยเองเป็นบริษัทที่สอนเกี่ยวกับลงทุนอสังหาครบวงจรทุกรูปแบบนะครับที่ดินตึกแถวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรก็ได้นะครับที่เป็นอสังหานะครับบริษัทโค้ชบอยสอนติดตามได้นะครับแต่ตอนนี้เรามาดูทรัพย์ประมูลตัวนี้กันก่อน ตอนนี้เราก็อยู่โรงจอดรถเราได้ทำโรงจอดรถใหม่นะครับจากของเดิมเราแก้อะไรไปบ้างครับหนึ่งเลยเท่าที่เห็นนะครับคือเราปูกระเบื้องใหม่2เราทำพื้น slope นะครับข้างในสูงข้างหน้าต่ำเวลาเราล้างรถนะครับน้ำมันจะได้ไม่ขังอยู่ในบ้านทาสีใหม่ทำโครงหลังคาใหม่นะครับผมแล้วก็ยิงระแนงด้านข้างใหม่ให้เป็นรั้วรอบขอบชิดนะครับเป็นสัดส่วนส่วนตัวพอเราจะทำระแนงปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่บ้านเดี่ยวนะครับไม่มีใครมาเกาะแกะและรำคาญนะครับอยู่เป็นสัดส่วนส่วนตัวอันนี้สิครับไฮไลท์ของการทำบ้านเรามาดูกันต่อนะครับผมปกติแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนประตูแล้วก็มีหน้าต่างเราได้ทุบเสียทรงเลยพูดง่ายๆว่าทุบทิ้งนะครับแล้วก็ทำเป็นบานมีเนียมใหม่นะครับเป็นเปิดทีเดียวสุดไปเลยนะครับผมข้อดีของมันคือทำให้หน้าบ้านดูกว้างครับและเสร็จปุ๊บมันทำให้เราเข้าออกบ้านได้ง่ายนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเฟรมมีเนียมของโค้ชบอยนะครับผมเป็นเฟรมมีเนียมหนา 1.2 มิลหนามากไม่โค้งไม่แอ่นไม่ได้แบบกระหลัวโกเก้นะครับแถมซอยลูกฟักกระจกหนา 6 มิลเป็นกระจก temper นิรภัยด้วยกันเด็กนะครับเผลอทำแตกแผ่นหนึ่งเปลี่ยนแค่แผ่นหนึ่งไม่ต้องเปลี่ยนทั้งผืนนะครับอันตรายอยากให้ลองสังเกตนะครับดีๆว่าเราหาจุดขายที่ไม่เหมือนกับคนอื่นตรงที่ว่าเราเล่นระบบไฟครับผมเราเล่นระบบดาวไลท์นะครับแล้วก็ไฟหน้าบ้านเพื่อให้เป็น texture อยากขายบ้านได้ง่ายต้องหาจุดขายที่ไม่เหมือนคนอื่นจำคำพูดของโค้ชไว้นะครับผม ภายในตัวบ้านนะครับตัวบ้านเราทำอะไรบ้างครับผมตัวบ้านเราเปลี่ยนกระเบื้องแกรนิโต้ใหม่ครับผมจากเดิมเป็นกระเบื้อง30x30นะครับผมบ้านหลังนี้นะครับเคยเป็นโรงเย็บผ้าเก่านะครับเขาเดินระบบไฟมั่วมากต้องบอกว่ามั่วมากนะครับพอเรามาเปลี่ยนใหม่ปุ๊บเรามาทำใหม่ปุ๊บนะครับสวยเลยบันไดยองไปดูของเก่ามันจะไม่มีตีปิดแบบนี้นะครับไม่มีตีปิดโค้ชบอยนะครับสั่งให้ลูกน้องตีโครงใต้ท้องบันไดใหม่แล้วเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดหนา6มิลนะครับสวิตช์ปลั๊กอย่างที่บอกนะครับเคยเป็นโรงงานเก่าเดินสายมั่วมากนะครับเดินไฟมั่วมากตอนนี้เรามาเปลี่ยนใหม่นะครับโดยที่ตามมุมเหมือนเดิมครับตามสูตรเราตามมุมนะครับตามมุมของเราจะมีสวิตช์นะครับเนรมิตไว้ตามจุดต่างๆบอกก่อนนะครับ9วันนะครับใช้ทีมงานนะครับแต่ละวันไม่เท่ากันบางวันก็6คนบางวันก็7คนนะครับต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้เนื้อที่26ตารางวาเป็นทาวน์เฮาส์ที่ลึกมากๆนะครับลึกมากๆหลังจากประตูนี้ไปจะเป็นส่วนหลังบ้านก่อนหน้านี้หลังบ้านต่ำกว่าพื้นตัวบ้านประมาณ70เซนโค้ชบอยถมเสมอเลยครับเพื่อความสวยงามและการใช้ประโยชน์จริงนี่คือส่วนที่เราทำใหม่นะครับของเดิมต่ำกว่าพื้นตัวบ้าน70เซนเราถมใหม่เพื่อให้เป็นระดับเดียวกับตัวบ้านพอคุณมองเข้ามาปุ๊บเนี่ยตอนนี้มันเป็นระดับเดียวกับตัวบ้านคราวนี้มันลึกอีกครับ ลึกมาก เห็นไหมครับแต่ก่อนต้องเดินลง3ขั้นเหมือนหน้าบ้านนะครับขึ้น3ขั้นหลังบ้านลง3ขั้น70เซนโค้ชบอยทำใหม่ครับเนรมิตใหม่ของเดิมมีแท้งน้ำวางอยู่มุมนี้เราเอาส่วนที่ทำให้มันมีน้ำหนักออกไปให้หมดครับแล้วเราปรับระดับใหม่หมดเราหาจุดขายครับผมเราหาจุดขายคืออะไรครับของเดิมไม่มีเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ครับของเดิมเป็นลานชะล้างคือแบบนั่งอยู่เงี้ยเป็นก่อกำแพงนะครับก็นั่งทำกับข้าวอยู่ตรงนี้ซึ่งไม่สวยเลยแบบอุบาทมากเปลี่ยนใหม่ครับตอนนี้นะครับเราก็มาเปิดระบบนะครับนี่ น้ำไหลแรงนะครับนี่ยังไม่เปิดปั๊มนะครับผมบอกก่อนถ้าเปิดปั๊มยิ่งโคตรแรงนะครับใครซื้อบ้านไปต้องบอกก่อนอย่าลืมนะครับว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับลูกค้าจะชอบก็คือ ครัวหลังบ้านครับอันดับ2คือห้องน้ำแต่บ้านหลังนี้ด้วยความว่าห้องน้ำเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเปลี่ยนแค่สุขภัณฑ์เพราะกระเบื้องเดิมแม่งสวยเรามาดูกันนะครับจริงๆบ้านหลังนี้ก็มีจุดสวยหลายอย่างนะครับโครงเหล็กแต่ก่อนเป็นสีดำเป็นสีไม่สวยเราเปลี่ยนใหม่หมดเป็นขาวแล้วก็ตัดด้วยครีมนะครับผมงานออกมาก็เลยถือว่าสวยมาก ที่คุณเห็นอย่างนี้นะครับไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเห็นตามบ้านที่จะเป็นท่อโดโดเดเดนะครับเขาเรียกว่าท่อหายใจของถังแซกตัวนี้นะครับบางทีเวลาคุณราดน้ำแล้วทำไมน้ำไม่ลงกดชักโครกชักโครกไม่ลงคุณต้องมาเช็คก่อนนะครับว่าถังดอสเต็มหรือเปล่าถ้าเต็มก็ซื้อจุลินทรีย์มาใส่ 2 ถ้าดูแล้วถังดอสไม่เต็มมาดูที่ท่อหายใจครับมันชอบมีแมลงครับมันชอบมีอะไรที่เข้าไปแอบอยู่ในนั้นแอบไปนอนแอบไปอยู่ในนั้นแอบไปทำรังทำให้ท่อหายใจของอากาศถังดอสนะครับตันเวลาราดน้ำมันก็เลยลงช้าหรือหมุนกว่าจะลงกว่าจะลงนะครับต้องเช็คแค่นี้เองจริงๆอย่าเพิ่งไปเชื่อช่างทั้งหมดนะครับผม เรามาดูนะครับห้องน้ำเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรกับมันมากเลยเพราะจริงๆห้องน้ำเดิมมันสวยอยู่แล้วสิ่งที่โค้ชกำลังจะบอกคือเราเปลี่ยนแค่สุขภัณฑ์อย่างเดียวก็สวยได้นะครับเสร็จปุ๊บนี่ครับบันไดเราทำใหม่หมดของเดิมบันไดไม่มีลูกตั้งตัวนี้นะครับแต่พอโค้ชบอยทำปุ๊บเนี่ยโค้ชบอยมองว่าลูกตั้งเป็นสิ่งสำคัญในการที่ไม่ให้สิ่งสกปรกตกลงไปอยู่ข้างล่างทำให้เหมือนเป็นบันไดปูนแต่จริงๆแล้วอันนี้คือบันไดโครงเหล็กนะครับเราเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เรามาดูเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงบุกเข้าห้องน้ำก่อนนะครับห้องน้ำสวยมากเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับเราแค่เปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับห้องนี้เราใช้งบประมาณไม่เท่าไหร่ก็คือเปลี่ยนสุขภัณฑ์เปลี่ยนอ่างล้างหน้าเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนฝักบัวเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ใหม่นะครับผมต่อไปเรามาดูนะครับห้องนอนหลังของเดิมห้องนอนหลังก็สวยอยู่แล้วนะครับเราทำอะไรกับมันบ้างเราปูกระเบื้องเปลี่ยนประตูเปลี่ยนลูกบิดนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนโคมไฟใหม่เป็นโคมไฟ32หรือโคมไฟซาลาเปาเพิ่มดาวไลท์4จุดโค้ชอยากให้ทุกคนดูแบบนี้ครับมาดูตอนนี้นะครับตอนนี้เวลานี้ประมาณบ่าย3นะครับบ่าย3กว่าบ่าย4แสงเข้ามานะครับ พอเราเปิดไฟปุ๊บนะครับด้วยความว่ามันเป็นสีครีมเห็นไหมครับมันดูสว่างนะครับมันรับกับกระเบื้องแกรนิโต้ นะครับการรีโนเวทไม่จำเป็นจะต้องใช้ของดีทั้งหมดเราแค่หาของถูกและดีให้เป็นอาชีพอย่างโค้ชบอยคือหาของให้เป็นนะครับ เน้นของถูกแต่เน้นคุณภาพด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูครับ Master Bedroom ก็คือห้องนอนใหญ่นะครับผม สวยมากนะครับดูโปร่งโล่งสบายนะครับเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่นะครับผมเปลี่ยนโคมดาวไลท์นู่นนี่นั่นใหม่เจ้าของเดิมใส่เหล็กดัดอยู่แล้วนะครับเหล็กดัดเราก็ไม่ได้เอาออกนะครับแต่พอเราปูกระเบื้องปุ๊บเนี่ยเราต้องตัดตีนเหล็กดัดใหม่เพราะว่าเราปูสูงกว่าของเก่านิดนึงคือเรารื้อแต่กระเบื้องออกเราไม่ได้รื้อปูนปูกระเบื้องออกนะครับผมเราแค่ลอกหน้ากระเบื้องออกแล้วปูใหม่เราไม่ปูทับกระเบื้องเก่านะครับไม่ดีไม่ทนนะครับเราจะปูใส่ปูนเดิมนะครับแนะนำอย่าปูทับนะครับอย่าเชื่อช่างเพราะช่างขี้เกียจเป็นยังไงบ้างครับ EP นี้เราใช้เวลาในการรีโนเวท9วันครับใครที่เดาและติดตามโค้ชบอยจะรู้ว่า9วันจริงๆนะครับให้กลับไปดูนะครับในเพจนะครับสอนประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีนะครับผมเพราะทรัพย์ตัวนี้เป็นทรัพย์ประมูลจากกรมบังคับคดีครับผมสามารถเอามาทำกำไรเพิ่มได้โดยการรีโนเวทขายการรีโนเวทขายมีข้อดีคือแบงก์ปล่อยกู้ได้สูง คนซื้อชอบและทำให้เราขายง่ายจำไว้นะครับการรีโนเวทบ้านได้ประโยชน์นะครับทำให้คุณขายบ้านได้ง่ายด้วย ก่อนจากกันนะครับเห็นโค้ชสะพายกระเป๋าแบบนี้ไม่ใช่เลยนะครับเป็นกระเป๋าของบริษัท Million House Real Estate ก็คือบริษัทสถาบันของโค้ชบอยนะครับสอนอสังหาครบวงจรเปิดมา3ปีที่เป็นของโค้ชบอยเองก่อนหน้านั้นโค้ชบอยเป็นวิทยากรรับเชิญนะครับโค้ชบอยสอนมาแล้วไม่ต่ำกว่า40รุ่นนะครับผมเป็นโค้ชประมูลรุ่นแรกคนแรกที่มีเนื้อหา จัดแจงเนื้อหาเองนะครับและมีเปิดอีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์สสอนรีโนเวทในงบประมาณของเราเองคอร์สรีโนเวทคือการสอนปราบผู้รับเหมาเดาได้ว่าผู้รับเหมาจะโกงหรือไม่โกงได้จากคอร์สนี้ครับผมทุกวันเสาร์ติดตาม EP ของเราได้ฝากติดตามกดกระดิ่ง Subscribe และแชร์ให้โค้ชบอยด้วยนะครับ FC ไม่กี่คนไม่สนใจครับเราสนใจแค่ว่าคนที่เป็น FC เราสนใจกับสิ่งที่โค้ชบอยสอนเท่านั้นเองครับโค้ชบอยอยากสอนอาชีพและอยากให้โอกาสกับคนที่สนใจครับฝากโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านและฝากโค้ชบอยประมูลนะครับสอนประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีนะครับเราสอนเลยนะครับสอนให้คุณทำเป็นทุกขั้นตอนตั้งแต่ศูนย์ยันประสบความสำเร็จไม่มีความรู้ก็เรียนได้ครับลูกศิษย์ผมมีเยอะแยะมากมายก่อนจากกันอสังหามีถูกอยู่2ประเภทนะครับประเภทที่1เจ้าของบ้านร้อนเงินครับ เท่าไหร่ก็ขาย ประเภทที่2ก็คือทรัพย์ประมูลกรมบังคับคดีครับสนใจทรัพย์ถูกๆนะครับมีอยู่แค่2อย่างแต่แนะนำประมูลสนุกกว่าครับได้อรรถรสและได้เทคนิคความรู้อีกเยอะแยะแล้วเจอกันใน EP หน้า bye bye see you ฟู